เว็บไซต์พระนครสารเผยแพร่บทความเรื่องโปรดฟังอีกครั้งย้อนคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญไม่รับพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเองมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ควบคุมเฉพาะพรบทั่วไปโดยมีเนื้อหาสรุปได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์และกลุ่ม สี่สิบ สวสร้างความตื่นเต้นให้กับสังคมไทยอีกครั้งจากการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยระบุว่าร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับที่มาของสวอาจขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ พร้อมทั้งเรียกร้องให้ยุติกระบวนการทุกอย่างที่เกี่ยวข้องภายหลังศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องดังกล่าวเอาไว้พิจารณา โดยเว็บไซต์นี้ได้นำคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในสมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาเปรียบเทียบจากกรณีนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุล สสเพื่อไทยในขณะนั้นและนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสวสรรหาเคยยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วงเล็บหนึ่งให้พิจารณาประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบสามถึงเก้าสิบแปด เกี่ยวกับที่มาของสวให้เป็นระบบเขตเดียวเบอร์เดียวและมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ เรื่องหนังสือสนธิสัญญา ซึ่งศาลวินิจฉัยว่ามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไม่สามารถใช้แย้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เนื่องจากมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีเนื้อหาครอบคลุมเฉพาะร่างพระราชบัญญัติศาลรัฐธรรมนูญจึงมีคำสั่งไม่รับคำร้อง การยกตัวอย่างนี้ตรงกับการชี้แจงของนายสุรนันท์เวชชาชีวะเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีที่เคลียร์ทีละประเด็นว่าข้อกล่าวหาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญขัดต่อมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ที่เสนอโดยพรรคประชาธิปัตย์และ สี่สิบ สวนั้นทางรัฐบาลได้ยึดตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวที่เคยวินิจฉัยไปแล้วว่ามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครอบคลุมเฉพาะร่างพระราชบัญญัติจึงไม่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ส่วนอีกข้อกล่าวหาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญขัดต่อมาตรา หกสิบแปด นั้นกฎหมายมาตราดังกล่าวไม่ได้บัญญัติให้ระงับการดำเนินการตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญซึ่งมีเนื้อหากำหนดขั้นตอนการแก้ไขรัฐธรรมนูญไว้ว่าการขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจะต้องมาจากคณะรัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาที่มีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดหรือมาจากประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คนตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย หลังจากนั้นจะต้องให้รัฐสภาพิจารณาเป็นสามวาระเมื่อมีการลงมติในวาระสามให้นำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและให้นำบทบัญญัติมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด มาบังคับใช้โดยอนุโลมซึ่งรัฐบาลได้ทำตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดแล้ว อีกทั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราก็เป็นไปตามคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งว่ารัฐบาลไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้ เนื่องจากรัฐธรรมนูญผ่านการลงประชามติโดยประชาชนจะต้องมีการทำประชามติก่อน แต่รัฐสภาสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้รายมาตราตามเจตนารมณ์ของมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด การรับวินิจฉัยคำร้องคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้จึงถูกจับตามองและตามหามาตรฐานเดียวของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้